I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. Tell you want me. Tell you want me. Tell you want me. I can tell you want me.
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ เจมส์นะครับพูนเสมอแทรกเตอร์สาขา3อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์สุดหรรษานะครับ วันสุดท้ายของการทำงานของใครหลาย ๆ คนนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ หยุดมาดูรถกับผมได้นะครับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เจมส์ขอนำเสนอนะครับ เจ้าตัวรถ 34 แรง ต้องบอกว่ารถคันนี้ใหม่เหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าหนึ่งแหละมันสวย ชุดใบดันหน้าใหม่นะครับชุดใบดันหน้าใหม่นะครับ ที่จัดให้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดใหม่นะครับรถมาครับผมเป็นตัวเปล่านะครับ ผมติดตั้งใบดันให้นะครับ ชุดใบดันใหม่นะครับ ตัวนี้ปั๊มใหม่นะครับ ลูกค้าใช้งานยาวๆนึกว่าออกจากศูนย์เลยนะครับ นึกว่าออกจากศูนย์เลย ตัวรถบิ้วให้แล้วนะครับ ต้องขอบอกว่าบิ้วนะ เพราะว่ารถตัวนี้นะครับมีอายุแล้วนะครับ แต่พละกำลังเขายังเหมือนเดิมนะครับ ด้วยกำลัง 34 แรงม้านะครับทำให้คุณลูกค้านำไปใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดันนะครับ ปั่นนะครับไถนะครับพรวน ปั่นโรตารี่ หรือตัดหญ้านะครับ ก็สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ พละกำลังเหลือเฟือครับยาวๆนะครับ มาพร้อมยางหลังนะครับ ยางหลังใหม่ ว้าวร้านยางนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ต้องเข้าแล้วนะครับ ในระยะเวลา 3 ปีนะครับ ไม่ต้องเข้าแล้วนะครับ เพราะตรงนี้เป็นยางใหม่นะครับ กระทะเก็บให้อย่างสวยงามนะครับ กระทะเก็บให้อย่างสวยงาม คันนี้นะครับ ขอบอกว่าถึงเขาเก่าแต่เขาเก๋านะครับอะไหล่มันมีเต็มเป๋านะครับ คันนี้โฟวิวด้วยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ คันนี้ขับเครื่องด้วยโฟวิวนะครับ ตรงนี้ชุดคานใหม่หมดนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับนึกว่าออกจากศูนย์นะครับ ตรงนี้ห้องเครื่องเขายังกริบๆอยู่นะครับ มีการซ่อมบำรุงบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ผมให้เป็นแบตใหม่ไปนะครับ แบตนี้นะครับ แบตใหม่นะครับเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ชุดใบดันนะครับ ชุดใบดันใหม่นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับคันนี้ไม่มีรั่วซึมเขาบอกว่าซื้อเหลือกับเซลเจมไปนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ทางเราจะตรวจเช็ครถให้ 100%นะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ต้องขอแจ้งก่อนว่าก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจเช็คให้ 100%นะครับ สวยนะครับตรงนี้แค่เคลือบแลกเกอร์ให้เฉยๆนะครับ สวยงามครับ นี่เป็นด้านฝั่งคนขับนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ ยางหลังข้างนี้ก็ใหม่เหมือนกันนะครับ ผมเปลี่ยนให้สองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ใหม่นะครับ กระทะนะครับทำให้อย่างสวยนะครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยเชื่อมนะครับ ล้อหน้านะครับล้อหน้ายังคงทำงานได้นะครับล้อหน้ายังได้อีกยาวๆนะครับล้อหน้านะครับ มาดูชั่วโมงการทำงานคันนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานเจ้าของเก่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่แค่ 3,500 เองนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่าคันนี้นะครับถึงแม้เขาเก่านะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเขายังดีนะครับผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ชึ้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ชึ้งเดียว ชึ้งเดียวใบหน้า ใบดันใหม่นะครับ ยกขึ้นอย่างสวยนะครับ ยกขึ้นอย่างสวย ยกขึ้นอย่างไวนะครับเพราะเป็นชุดใหม่นะครับ อันนี้เป็นมุมมองฝั่งคนขับนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับคันนี้นะครับ ราคาเพียงนะครับ 199,000 บาทนะครับ อุปกรณ์เป็นใบดันนะครับ อุปกรณ์เป็นลูกค้าสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามผมได้นะครับ ที่ 0835388071 นะครับ วันนี้นะครับ ขออนุญาตจบการนำเสนอเจ้าตัวรถ 34 แรงลุยได้ทุกสวนนะครับ